สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบเก้า
เก้า
เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมอยู่ที่สวนครูจีครับอยู่กับพี่ วิไลครับคนดูแลสวนครับนี่
นี่
อู้ลูกสวยมากเลยพี่
อืม
ยังไม่ต้องถามอย่างอื่นดูดูทรงลูกก่อน
ไว้
อู้แบบพวงก็มีอันนี้คือสวยเลือกได้ครับ
ติ มีสวยเลือกได้นี่นี่ มีสิบต้นสวยเลือกได้
ใช่ไหม
ใช่
และที่จะถามพี่ศรีวิไลครับว่า สวนนี้ใช้ปุ๋ยแบล็คแคทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม
จริง
อืม
ใช่เอง
ใช้มาตั้งแต่ระยะไหน
ทำใบ
ทำอาทำใบ ดอก
โลก
ลูก มีหลายคนเขาบอกสงสัยว่าปุ๋ยแบล็คแคทอ่ะเก่งเฉพาะทำใบมันทำลูกไม่ได้หรอกเขาบอก
อืม
พี่วิไลว่ายังไง
ผลงาน
นี่เด้อ อืม
ก็รอรอรอดูเหมือนกัน
ครับ
ว่าจะจริงอย่างที่เขาว่าไหม
อืม
รอดูผลงานไม่ต้องรอแล้วค่ะ ไม่ต้อง <laughs> ใช่
แต่แต่ที่เห็นตอนนี้เนี่ยผสมอย่างอื่นไหม
ไม่
ไม่ผสมอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ไม่มีแค่ยาฆ่าแมลง
อืม นอกจากอ่าคือปุ๋ยแบล็คแคทนอกจากยาเพี้ยกับยาแมลงเนี่ย
ใช่
คือไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลย
ไม่สวยเชื้อราก็มีของเราอยู่แล้ว
เชื้อราก็ใช้แบล็คแคทวันอย่างเดียว
ใช่
อืม นี่ครับท่านผู้ชมคือคือคำยืนยันจากพี่ศรีวิไลคนที่ดูแลสวนทุเรียนครูจีเนาะ อันนี้
ใช่
ต้นนี้คิดว่าประมาณกี่ลูกอะพี่
เราเอาสี่สิบได้นะ
สี่สิบลูก
แต่ตอนนี้ห้าสิบขึ้น
ตอนนี้มันร้อยลูกอัพอ่ะพี่
<laughs>
<laughs> ดูบนต้นมันร้อยลูกอัพอ่ะอ่าดูอย่างกิ่งนี้อ่ะกิ่งเดียวเนี่ย
นั่น นั่นนะ
สาม
นี่คือแต่งแล้วนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่คือแต่ง
เก้าสิบกิ่งนี้มันก็สิบลูกแล้วพี่
อืม
<laughs> อ่า ที่ดูว่าไม่กี่กิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ เหลือรับประทาน
เดี๋ยวรับประทาน
ดูทรง
สวยเลือกได้สวยเลือกได้ ไม่มีปัญหา
อืม
ที่มีปัญหาที่ผ่านมาแค่ฝนอย่างเดียว
ครับ
ใช่แล้งเราไม่กลัวเรามีน้ำ
อืม
<laughs> มี
แล้วช่วงที่ผ่าอ่าวิกฤตดอกบานผ่าฝนมาพี่วิไลแก้ไขยังไง
แก้ไข
ตกปุ๊บฉีดปั๊บ
อีต้นที่โดนนะคะคือตกปุ๊บฉีดปั๊บ
<laughs> อ่า
เรามีขายยันสิงหากันยาค่ะ
อืม
<laughs> สิงหากันยา
<laughs> ใครที่ติดตามสวนครูจีตอนนี้เยอะนะพี่ คนที่ติดตามสวน อืม ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
เอามูซันคิงดีกว่ามามีต้นเดียวก็จะโชว์
นะ
เลยนะนี่ รอบที่แล้วที่ถามว่า มีต้นไหนประทับใจที่สุดนี่แหละ
อืม ต้นนี้ใช่ไหม
เพิ่งเจอเมื่อเช้า
ต้นนี้ใช่ไหมแต่ลูกมันสวยเสมอกันเลยนะ
สวยจริง มีมีแบบนี้อยู่สามสี่ต้นนะเนี่ย แต่ลูกจะไม่เท่าต้นนี้
อืม คือต้นนี้ลูกมันสมมันมันทรงสวยมากอ่ะ
คือแบบว่าที่บานตก
อืมอ่ามาดูมูซันคิงครับทีนี้
อืมมูซันคิง
มูซันคิง
เช็คแล้วเช็คแล้วตูดเป็นดาวคือมูซันคิง
เออ
ใช่ไหม ตูดดาวนี่คือมูซันคิงเช็คแล้ว
ใช่ใช่ อืม
เป็นไปได้ เห็นไหม นี่ไม่ได้แต่งเลยนะ
อืม
ไม่ได้เด็ดออกด้วย มีร่วงบ้างเล็กน้อย ไม่เคยได้กินนะคะต้นนี้
อืม
ยังไม่เคยได้กิน
แต่ปีนี้หวานเจี๊ยบ
ปีนี้ อร่อยแค่ไหน
โอโน่ลูกหนึ่ง
<laughs> ได้สามแปดแล้วนะสามแปด
<laughs> เหรอ
ทุเรียนเราได้สามแปด
อืมได้สามแฝดด้วยท่านผู้ชม
รออีกแฝดเนี่ย
อืม
อันนี้ได้สามแปด